มันจะหลอนกันไปถึงไหนครับ นี่เป็นบรรยากาศในร้านเปลวชาบูบุฟเฟ่ย่านถนนเตาหลวงในเมืองสงขลานะครับ ตอนนี้ครับหลอนหนักเข้าไปอีกเลยครับ มีการเอาผีสาวนะครับมานั่งบนโลงศพครับจากปกติเนี่ยที่คอนเซปต์ของร้านแต่งแนวป่าช้านะครับว่าหลอนแล้วครับตอนนี้เอาผีสาวผมยาวนุ่ง โจงกระเบนมานั่งบนโลงศพอีกครับหนักเข้าไปอีกครับ แล้วก็มีสีสันของการเสี่ยงเซียมซีด้วยนะครับลูกค้าที่ จะเข้าร้านครับก็มาเสี่ยงสินทีเซียมซีครับ ทายดวงชะตาดูเรื่องโชคเรื่องลาภกันก่อนครับก่อนที่จะไปเข้าไปกินชาบูในร้านนะครับ เป็นอีกหนึ่งสีสันที่ทางร้านเปลวชาบู ปรับปรุงใหม่เลยครับนี่พยายามหาคอนเซปต์หาอะไรใหม่ๆแปลกแหวกแนวมาแต่งเติมในร้านนะครับให้ดูมีสีสันมากยิ่งขึ้นนะครับ มีสแกน QR Code ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายเรียบร้อยครับตามมาตรการป้องกันโควิดนะครับ ตอนนี้บรรยากาศในร้าน ก็ เงียบๆหน่อยครับแต่ทางร้านก็พยายามเอาสีสันแต่ก็ยังคงเอาคอนเซปต์แบบนี้แหละครับแนว ป่าช้าแนวขนหัวลุกนะครับมาเป็นไอเดียในการตกแต่งร้านนะครับล่าสุดอย่างที่เห็นนี่แหละครับมีทั้งเสี่ยงเซียมซีและก็ผีสาวครับมานั่งบนโลงศพครับลูกค้าก็ยัง เข้าไปนั่งกินกันนะครับ หลายคนก็ชอบครับหลายคนก็กลัวครับแต่ รสชาติของชาบูเนี่ยเยี่ยมยอดหายกลัวเลยครับ
ตอนแรกเหมือนน่ากลัวนะคะ คือขับรถผ่านหลายรอบแล้วคิดว่าน่ากลัวค่ะ คือคิดว่าน่ากลัวแล้วขี่ผ่านขี่ผ่าน แต่ลองมาดูว่าไอ้ความน่ากลัวที่เราว่าน่ากลัว ถ้าเราลองมาสัมผัสจริงๆมันไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่คิดนะคะ ถ้ามาลองดูแล้วจะรู้ว่ามันดีกว่าที่เราจะนอนกลัวอยู่ที่บ้านอย่างเดียวอะค่ะ
อาหารเขาเป็นไงบ้างครับ
อาหารก็ดีสดสะอาดแล้วก็อร่อยนะคะ จากการที่ว่าลองมาเข้าร้านในครั้งแรกครั้งที่สองสามสี่จนตอนนี้ก็เกือบจะ10รอบแล้วอะค่ะ มีลูกสาวแล้วก็มากับเพื่อนด้วยนะคะ ก็คือโอเคบรรยากาศทุกอย่างดีอาหารสดสะอาดมารยาทของพนักงานก็ดีมากค่ะ
นี่ครับ จะกลัวทำไมครับเพราะมันอร่อยครับ <laughs> ลูกค้าก็มานั่งกินแบบเว้นระยะห่างกันนะครับนี่นะผีก็ยังคงอยู่บนโคมไฟนะครับส่วนนี้ก็มาใหม่ครับ ผีสาวมานั่งบนโลงศพใกล้ๆกับบัวเก็บอัฐินั่นแหละครับโอ้โหนี่ถ้าใส่ลูกตาใส่ปากใส่แลบลิ้นมาหน่อยเนี่ยครับได้เลยครับถึงไล่ถึงเลยครับเนี่ยหลอนก็ไปอีกครับ สุดยอดเลยครับร้านนี้ครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณกฤตาพลณสงฆ์นะครับหรือว่าคุณบอลเจ้าของร้านครับบอกถึงแนวคิดไอเดีย ความสยองความพองขนขนหัวลุกอะไรนะครับในการตกแต่งร้านครับไปฟังกันเลยครับ
สำหรับการปรับปรุงร้านใหม่ใน รอบเดือนของเปลวชาบูนะครับ ก็มี feedback ดีกลับมาว่าดีขึ้นน่านั่งขึ้นนะครับ แต่ว่าก็มีลูกค้าประจำมาเรื่อยๆ แต่น้อยกว่าช่วงแรกๆที่เปิดร้าน เพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็ เยอะขึ้นกว่าเดิม ก็ให้ เว้นระยะห่างมากกว่าเดิมพ่นยาฆ่าเชื้อมากกว่าเดิม ดูแลลูกค้ามากกว่าเดิม เพราะว่าไม่อยากให้ลูกค้าเป็นผู้ เสี่ยงสูงสำหรับการมากินอาหารในร้านนะครับ วันนี้ก็ ปรับปรุงหลาย ๆ อย่างในการ ดูแลลูกค้าครับผม
เราทำเซียมซีเพื่ออะไรครับ
ในคอนเซปต์นี้แล้วก็อยากให้ ทั้งหมดการ คนไทยอยู่กับเรื่องโชคลาภเสี่ยงดวงอะไรอย่างนี้ก็ให้มันเข้าคอนเซปต์ ของร้านเหมือนกันครับ จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆสำหรับการ ตกแต่งร้านครับผมนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยาก ลองทานชาบูมิติใหม่ในการรับประทานชาบูก็แนะนำร้านเปลวชาบูครับผมอยู่ตรงข้ามทางเข้าโรงแรมกรีนเวิลด์พาเลซครับผม เปลวชาบูยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านครับผม
สวัสดีครับวันนี้ทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาครับเราลงพื้นที่ไปติดตามบรรยากาศในวันพระกันนะครับ ไปดูกันครับว่าในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ครับ พระสงฆ์สามเณรครับต้องปรับเปลี่ยนกิจวัตรหรือว่าภารกิจของสงฆ์ยังไงบ้างนะครับเพื่อความปลอดภัยในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ครับ เราลงพื้นที่ไปที่ตลาดธนดี ที่5แยกน้ำกระจายตำบลพะวงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลากันนะครับ นี่ครับบรรยากาศที่ตลาดธนดีในช่วงเช้าๆครับนี่ก็จะมี ร้านค้าร้านอาหารชาวบ้านในนี้ครับก็มาตักบาตรพระสงฆ์กันนะครับ นี่ครับ ที่ตลาดธนดีครับ ในวันพระวันนี้ครับก็มีพระจากวัดโคกเปรี้ยวนะครับและก็วัดบางดาน ทั้งพระและก็สามเณรครับมายืนรับบาตรนะครับ จากญาติโยม ที่มาทำบุญตักบาตรนะครับ พระสงฆ์ สามเณรก็ต้องปรับเปลี่ยนครับปรับเปลี่ยน การออกรับบิณฑบาตนะครับโดยยืนอยู่แค่จุดเดียวแบบนี้แหละครับ ไม่มีการเดินบิณฑบาตเหมือนเมื่อก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับยืนอยู่จุดเดียวแล้วก็ญาติโยมก็มาทำบุญตักบาตรนะครับยืนกันแต่ละจุดแต่ละจุดไม่มีการเดินนะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดครับเป็นการปรับเปลี่ยนภารกิจของสงฆ์เนี่ยก็ต้องเปลี่ยนไปด้วยนะครับหลายวัดครับตอนนี้งดออกบิณฑบาตนะครับ แต่ในส่วนของวัดโคกเปรี้ยวแล้วก็วัดบางดานนะครับก็จะให้พระสงฆ์และสามเณรนะครับมายืนรับบาตรที่ตลาดธนดีนะครับเป็น จุดๆไปนะครับไม่มีการเดินไม่มีการ ออกเดินบิณฑบาตเหมือนปกตินะครับ แล้วก็ มีการสวมแมสครับทั้งพระทั้งเณรทั้งชาวบ้านที่มาทำบุญนะครับ เป็นบรรยากาศการตักบาตรในช่วงโควิดแบบนี้ครับ พระก็ต้อง ปรับเปลี่ยนวิธีการรับบาตรชาวบ้านก็ได้มีโอกาสได้มาทำบุญตักบาตรก็เพราะว่าไปที่วัดเนี่ยก็อาจไม่สะดวกนะครับแล้วก็ ลดไปการรวมตัวกันด้วยนะครับนี่บรรยากาศที่ตลาดธนดีครับประชาชนก็สวมแมสครับ มีการทำบุญตักบาตรเหมือนปกตินะครับแต่ว่าโควิดแบบนี้ก็ต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบกันไปเพื่อความเหมาะสมเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับทั้งพระทั้งเณรทั้งชาวบ้าน นะครับ ก็ รับบาตรเสร็จก็กลับวัดครับ ยืนอยู่จุดเดียวแบบนี้แหละครับนั่งอยู่จุดเดียวยืนอยู่จุดเดียวรอให้ญาติโยมมาใส่บาตรกันนะครับ ปลอดภัยดีครับแบบนี้ครับ โควิด รูปแบบการบิณฑบาตก็ต้องเปลี่ยนไปครับนี่เป็นสถานการณ์ ในช่วงโควิดครับ ทั้งพระทั้งชาวบ้านก็ต้องปรับเปลี่ยน ภารกิจของสงฆ์นะครับเพื่อความเหมาะสมเพื่อความปลอดภัยครับเปลี่ยนทุกอย่างเลยครับโควิดครับ เป็นบรรยากาศที่ทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาครับเราลงพื้นที่ไปติดตามให้ได้ดูกันนะครับนอกเหนือจาก มาตรการป้องกันสถานการณ์ ระบาดของโควิด -19 นะครับก็มาดูบรรยากาศของ เรื่องของพระสงฆ์องค์เจ้ากันบ้างนะครับ ว่าในวันพระอะไรแบบนี้จะต้องทำกันยังไงครับรูปแบบการบิณฑบาตรูปแบบการรับบาตรและก็ทำบุญตักบาตรของชาวบ้านนะครับก็ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์เพื่อความปลอดภัยครับ นี่ครับ ทั้งพระทั้งเณรครับยืนอยู่จุดเดียวจริงๆครับใครจะมา ทำบุญเนี่ยก็ เดินมาครับมาที่จุดนี้จุดเดียวครับไม่มีการเดินไปทางถนนหรือว่าตามบ้านเรือนตามชุมชนต่างๆตอนนี้ก็งดก่อนนะครับ จนกว่าสถานการณ์โควิดจะคลี่คลาย ไม่ว่าจะยังไงครับก็ได้บุญเหมือนกันครับ จะเดินจะนั่งหรือว่าจะยืนจุดเดียวครับปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะครับเป็นบรรยากาศที่ทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาครับเราลงพื้นที่ติดตามมาให้ได้ดูกันครับ
ยา
ทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาครับเราลงพื้นที่ไปดูบรรยากาศการใช้จ่ายโครงการคนละครึ่งเฟส 3ในวันแรกกันนะครับเป็นไปอย่างคึกคักเลยครับประชาชนที่ได้รับสิทธิ์พากันไปจับจ่ายซื้อของซื้อสินค้าตามร้านค้าร้านอาหารที่เข้าร่วมโครงการกันตั้งแต่เช้าครับเช่นที่ร้านขายของชำย่านถนนประชาอุทิศเขตเทศบาลนครหาดใหญ่มีลูกค้าไปใช้สิทธิ์คนละครึ่งซื้อสินค้าของกินของใช้นับ10รายเลยครับซึ่งทั้งลูกค้าและแม่ค้าต่างก็พอใจโครงการนี้ครับเราไปฟังเสียงกันเลยครับ ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อยากพูดถึงโครงการคนละครึ่งรอบนี้หน่อยครับว่ายังไงบ้างช่วยเหลืออะไรเราได้บ้าง
ช่วยได้เยอะอ่ะพี่เพราะว่า ยุคนี้ก็อย่างว่าเนาะ ก็อยากให้มีเรื่อยๆอะค่ะ
ครับก็คือช่วงโควิดแบบนี้ก็คือ อย่างน้อยๆก็มาแบ่งเบาภาระ
ใช่ คืออย่างน้อยจากเราจ่ายเต็ม100ก็เราจ่ายแค่50อีก50เรายังไว้ช่วยของพรุ่งนี้ได้
ครับ โอเคครับครับวันแรกของการใช้สิทธิ์คนละครึ่งเนี่ยมีลูกค้ามาใช้บริการเยอะไหมครับ
มีหลายรายแล้วจ้า
ครับ
ประมาณ10 รายได้แล้ว
ตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหม
จ้า
เขาว่ายังไงบ้างครับลูกค้าที่มาใช้เนี่ย
โอเคอยู่
ครับและยอดขายเราอะไรเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่าปกติไหม
จ้า จ้าเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นนะครับ
จ้า
อยากให้มีโครงการนี้ต่อไปเรื่อยๆไหม
มีเรื่อยๆค่ะ
เช่นเดียวกับที่ร้านข้าวแกงย่านถนนราชอุทิศในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ครับก็พบว่ามีประชาชนไปใช้สิทธิ์คนละครึ่งจ่ายค่าอาหารกันตั้งแต่เช้าเช่นกันครับเราไปดูบรรยากาศและฟังเสียงเจ้าของร้านกันเลยครับ การใช้คนละครึ่งนี้มีลูกค้ามาใช้สิทธิ์เยอะไหมครับ
ก็คือคักพอสมควรครับ
จากปกติที่ก่อนหน้านี้แหละครับ
ช่วยได้เยอะครับ
ตอนนี้วันแรกนี้มันลูกค้าเขาทราบหรือว่าไม่ทราบยังไงบ้างครับพี่
น่าจะเป็นที่ระบบครับล่มตั้งแต่เช้า
พอระบบล่มด้วยใช่ไหมฮะ ก็คือบางคนมาสแกน
ใช่แล้วลูกค้าบางคนก็คือยังไม่ได้อัพเครื่องมาไงครับ
อ๋อ
เพราะว่าเปิดมันต้องอัพเลยนี่เขายังไม่ได้อัพ
และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศโครงการคนละครึ่งในวันแรกนะครับซึ่งทีมงานตัวพ่อและการสงขลาครับเราลงพื้นที่ติดตามมาให้ได้ดูกันครับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ผู้ที่ใช้สิทธิ์หรือว่ายังมีปัญหาเรื่องโทรศัพท์การยืนยันตัวตนอะไรนะครับก็รีบๆเลยครับไปใช้สิทธิ์โครงการนี้กันครับ